สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สองกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหลังจากที่เราตัดสินใจไว้หน่อ นะครับเพื่อที่จะไว้ลำใหม่ นะครับวันนี้เราจะมาทำการ มาสังเกตดูว่า หน่อที่มันมันลำที่มันไม่ให้หน่อแล้วมันมีอาการแบบไหนบ้างนะครับ ก็ที่ผมเห็นเห็นเลยก็คือ อันดับแรกนะครับข้างล่างคือมันไม่มีหน่อเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับที่เราตัดไปนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับคือต้นนี้ มันไม่มีหน่อเพิ่มนะครับแล้วก็หน่อที่ออกมาก็เป็นหน่อเล็กๆอันนี้ยังมีอันนี้ยังพอมีอยู่นะครับก็ยังพอมีอยู่อันนี้ก็เกิดมาจากลำเก่าอันนี้ต้นนี้นะครับอันนี้แต่แต่ต้นนี้หมดแล้ว นะครับแล้วเราก็เห็นว่ามันมี เนี่ยเหมือนหน่อที่มันออกมาจากตา คือมันมันเริ่มจะ แต่ถ้ามันขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นแหนง แขนงตรงนี้มันจะเป็นเหมือนหน่อเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันมันไม่สามารถที่ออกมาทางข้างล่างได้แล้ว คือในในในกลุ่มรากของมันเนี่ย มันหมดหน่อมันก็เลยต้องแตกแขนงออกมาแบบนี้เรื่องมันใหญ่ขึ้นนะครับดูอย่างนี้เหมือนเป็นหน่อเลย นะครับเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว อย่างกอนี้ต้นนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นลำเลยตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือ เป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งว่า มัน มันไม่ให้หน่อแล้วนะครับหน่อมันหมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้นะครับแล้ววันนี้เราจะทำอะไรนะครับ เอ่อ เราจะตัด ต้นคือลักษณะนี้แหละ นะครับแต่ผมจะตัดออกไม่หมดนะครับผมจะลองดูว่า ถ้าเราไว้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันจะมีหน่อไหม มันจะสามารถออกหน่ออีกได้ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะแต่แต่จะเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาต้นตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย ตัดออกแล้วก็จะเหลือ อันนี้ที่เราไว้นะครับเราไว้ เรายังไม่ตัดนะครับต้นแม่ยังตัดไม่ได้จนกว่า ลำมันจะมีใบเป็นของตัวเองครับลำใหม่ลำใหม่ที่เราไว้มันจะมีใบเป็นของตัวเองแต่เราจะตัดต้นนี้ออกก่อนแล้วก็เราก็ หน่อที่เกิดขึ้นมาฝั่งนี้เราจะเอาออกนะครับเราจะไว้แค่ฝั่งนี้อย่างเดียวมันก็จะเป็นกอใหม่ฝั่งนี้ เป็นฝั่งนี้โซนโซนตรงนี้ไปฝั่งนี้เราจะเอาออกหมดเลยนะครับจะออกหมดเลยแต่จะเหลือตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เหลือตัวนี้ไว้ก่อนดูว่ามันจะ มันหมดหน่อจริงไหมนะครับตามที่เราทฤษฎีที่เรา ว่าไว้นะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วมันออกตาแบบนี้แล้ว แล้วมันก็หมดหน่อจริงไหมว่าทำจะขึ้นอีกได้ไหม เอาไว้เอาไว้ดูกอเดียวนะครับที่เหลือมันจะตัดออกหมดเลย วันนี้เราจะสางกอนะครับ เพื่อที่จะให้ ลำใหม่มันมันได้รับอาหารเต็มที่เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะตัดออกก่อนผมว่าน่าจะสองหน่อสุดท้ายแล้วสำหรับต้นนี้นะครับเราก็จะตัดออกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดพวกนี้ออกนะครับส่วนสองต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นแม่ของตรงนี้ นะครับ ก็เอาไว้ก่อนรอพวกนี้มันโตก่อน นะครับ มาดูกออื่น กอนี้เราก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับ มาดูว่ามันหมดจริงๆเนี่ยอย่างต้นนี้ นะครับจริงๆสองต้นนี้สองต้นนี้ กับต้นนี้ ลำใหญ่มากนะครับ นี่คือหน่อที่มันขึ้นมา หน่อข้างล่างนะครับหน่อมันขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็เหมือนกัน มันออกมาเป็นตา ตรงนี้ มันพยายามจะโตนะครับแต่เราเสียดายนะครับจริงเราควรจะไว้พวกนี้เป็นลำ หน่อพวกนี้เป็นลำแต่ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าว่ามันใหม่ นะครับ อันนี้เห็นไหมครับแหนงมัน แหนงมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันมันออกแหนงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแขนงมัน ก็เป็น ข้อบ่งชี้ว่ามันหมดแล้วมันหมดหน่อแล้ว นะครับเราก็จะตัดออกเราก็จะเหลือต้นนี้ไว้ แล้วก็คงได้แค่สองสองลำนี้นะครับกอนี้ ที่เหลือแล้วก็จะเอาออกหมดเลย เอ่อ มาดูว่าเราจะเอาต้นไหนไว้ เป็นการทดลองของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกอข้างล่างกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ่อนี่คือกอข้างล่างนะครับซึ่งกอนี้ มันเป็นกอเล็กที่สุดแล้วนะครับ ที่มันเกิดขึ้นมากอข้างล่างมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันตอนมันเกิดใหม่ๆมันโดนวัวกินแล้วก็มันเลยก็เกิดหน่อช้ากว่าข้างบน นะครับจริงๆแล้วผมก็เลยรู้ว่า ถ้า ถ้าเรา ตัดต้นที่เป็นต้นแม่นะครับหน่อมันจะตายเพราะว่าตอนที่ตอนผมปลูกใหม่ๆนะครับตอนที่มันเป็นกิ่งอยู่ มันแตกใบแล้วมันก็มีหน่อเล็กๆแทงขึ้นมาแล้วก็วัวมากินใบแค่กินใบมันนะครับต้นมันยังไม่เป็นไร ไม่มีใบหน่อที่เกิดขึ้นมามันก็แห้งเหี่ยวไปเลย นะครับ อันนี้คือกอที่ เราคาดว่ามัน มันจะไม่มีหน่อแล้ว เพราะว่าผมตัด ผมตัดไปแล้ว จริงๆมันก็เกิดขึ้นหน่อมาสองสาม สี่ นะครับรอบรอบกอมันแต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้ว <laughs> ถ้ามันไม่มีหน่อขึ้นมาเราจะไม่มีหน่อที่จะไว้ลำใหม่นะครับก็ต้องลุ้นว่ากอนี้ มันจะมีหน่อขึ้นมาอีกไหม ถ้ามีเราคงต้องไว้เลยนะครับ กอนี้ไม่เก็บแล้ว อันนี้เป็นหน่อที่เกิดขึ้นมาจากหน่อเก่านะครับหน่อเก่า หน่อนี้ คงต้องไว้ทุก ทุกหน่อที่ขึ้นมานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ให้หน่อแล้วมันจะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับมันก็จะแห้งเหี่ยวตายไป นะไม่รู้ว่ากอนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าถ้ามันไม่ให้หน่อมาแล้วกอนี้มันจะเป็นยังไง แล้วถ้ามัน ถ้ามันมีหน่อ มันจะขึ้นมาได้อีกไหม นะครับแต่น่าจะได้อยู่แต่ผมกะว่าจะจะตัด ลำที่มันให้หน่อแล้ว ออก เผื่อลำข้างในมันจะได้มีหน่อโผล่ขึ้นมาบ้าง นะครับเดี๋ยวกอนี้เราจะทำแบบนี้แหละเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ ส่วนกออื่นๆนะครับการที่เราไว้ลำมัน มันชิดกันมาก นะครับแบบนี้ นะครับมันชิดกันมาก มันก็ เวลามันเวลาหน่อที่เราจะไว้มันก็จะเบียดเข้าไปหากอกอเดิมมันนะครับ อย่างต้นนี้ มันก็จะแทงขึ้นไปยาก ต้นมันเวลามันจะออกใบออกแขนงข้างบนเนี่ยมันจะยากนะเราจะตัดให้มันโล่งๆหน่อยเหลือไว้แต่ลำแม่มันกับหน่อที่เราไว้ตอนนี้ตกกอนี้เราได้สองลำนะครับได้สองลำ เดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะตัด เอามาดูกอพวกนี้ ครับอันนี้หน่อมัน มันโตแล้วนะครับได้ลำใหญ่อยู่ นะครับ อันนี้ที่ผมไม่กล้าตัดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย อันนี้คือต้นแรกๆมันนะครับที่ออกมาจาก กิ่งตอนนะครับ กลัวมันจะไม่โตก็เลยกลัวลำพวกนี้มันจะไม่โตก็เลยยังไม่ตัด จริงเราก็ตัดได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกอสุดท้ายกันนะครับกอที่สิบ นะครับสวนไผ่เรามีตั้งสิบกอ <laughs> สวนไผ่นะครับ สวนไผ่ใหญ่มากเลยนี่สิบกอ นะครับอันนี้ก็ได้ลำแล้วแต่ทีนี้กอมันเบียดกันนะครับกอมันเบียดกันมันก็เบียดเข้าไปข้างใน นะครับ มันก็จะทำให้มัน เอ่อผมว่ามันจะโตยากนะครับมันก็จะนั่นเราต้องตัดออกเหมือนกัน อันนี้กอข้างล่างที่มันเบียดเบียดกันแบบนี้เพราะว่าตอนมันเกิดมาข้างล่างมันวัวชาวบ้านเขามากินมันนะครับกินใบ มันแล้วทำให้มันออกหน่อทีหลังผมก็เลย เลยไว้ทุกหน่อที่มันขึ้นมา ไม่ได้จัดการบริหารเหมือนข้างบนนะครับ เพราะกลัวมันจะไม่โตไม่ทันกัน เดี๋ยวเราก็มาบริหารจัดการกันรอบนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ได้ลำใหญ่มาหนึ่งลำแล้ว นะครับสองลำฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดกันแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันมันจะเหลือกี่ต้นต่อกอนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ